ก็คือเมื่อกี้เราฆ่าแมลงสาบที่มาจากพวกอุโมงค์นั้น
You're no place to ask questions. You don't belong here.
แล้วตอนนี้เรามาฆ่า อีตำรวจ
We've already taken over the lives of the other blue intruders.
ที่เพิ่งบอก ไป และไอ้พวกนี้มันก็ พูดพูด
Enough talking.
พูดมาอย่างนั้นแหละ
It's time we've taken over this planet, once and for all. My soldiers, get rid of them!
มาตัวอะไรพัน วี ทรี พัน วี เอส ทรี มาดิมามีอีกไหมเอากินแล้วอ่ะมาดิเดี๋ยวภายหลังเลือดมันจะลดเลือดตอนนี้เลือดยังอยู่หรออยู่ อี พี สามนะครับเนี่ยโอเคทำอะไรไม่ได้นอกจากไปช่วยพวกมันนี่ไงจะจบแล้วเบ็บหลังแมลงสาบไก่ๆใครจะไม่อยากเล่นแต่อันนี้มันแมลงสาบของภาพจริงเหมือนจริงอันนี้มือมาดิจริงเหรอเดี๋ยวมันจะมีเสียงเชื่อไหมอยู่ไหนนู่นน่ะสองตัว
I see.
บนมาดิ
You're tougher than I thought.
น่ะ ออกมา
Unfortunately, this is your end.
มาโดนยิงซะดีมาโดนยิงซะดีๆ ส่วนไม่โดนยิงก็ ยอมแพ้
Take this. Fight like a roach.
เดี๋ยวอ่าน อืมกลัวละสิกลัวละสิ
Show me what my soldier has to finish them off.
ขี้โกง เต้น มาตัวอะไร โอ้ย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  เขาตีไม่ได้ฮะ อืม อันนี้จะยาวที่สุดนะ อี พี สามอ่ะ โอ้ย ก็จะได้เยอะนะ ทีละเป็ดพันอะ สุ่มดาบอะ อะ เป็นไง เหมือนเดิม ไม่มีตัวแบบ อื่นๆเลยเหรอ เพื่อเงินหนึ่งพัน เอ้า มาแล้ว อ๋อยัง มองผ่านโทรศัพท์ก็ได้ มาดิ ดูแบตก่อนแป๊บนึงโอเคหกสิบเจ็ด ช่วยเพื่อน เพื่อความร่วมมือโอ้ย เอาเลือดก็ลดหนึ่ง มาครับจะตัวตายได้เลย
Try harder.
ปีด เนี่ยปีด
Watch your eyes.
ชั่ว
Take this. Fight like a roach. Come on.
อันนั้นคือหัวมัน ยอมแพ้มาเลย
Nice getting away with that. That's enough games. See you around.
อย่าคิดจะหนี นี่อย่าคิดจะหนี
After him. Can't let him get away.
มาดิ อืมจบแล้วบ๊ายบายครับทุกคน